ผู้หญิงไม่ขออะไรมาก ขอแค่มีสามีที่ดีเป็นแบบอย่างให้กับครอบครัว ซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบต่ออามานะของตัวเอง รักภรรยาและลูกๆไม่ทำให้ผิดหวังซ้ำๆ แค่นี้ผู้หญิงก็มีกำลังใจในการเลี้ยงลูก แม้ต้องเหนื่อยแค่ไหนแต่มีความสุข ปัจจุบันการได้คนดีๆเป็นคู่ชีวิตแทบจะยากมาก หากใครที่เจอแล้วก็ควรรักษาไว้ให้ดี เพราะหากพรากกันแล้วก็ยากที่จะได้เจอแบบคนเดิม เพราะร้อยคนร้อยนิสัย หากเรายังไม่ดีพอ ควรปรับปรุงตัวเองก่อนที่จะเอาชีวิตใครมาอยู่ด้วย ไม่ใช่เพราะความอยากมีคู่ แต่ไม่คำนึงถึงพฤติกรรมบางอย่างที่ตัวเองยังไม่ละทิ้ง จึงเกิดการแตกแยกในภายหลัง ใจเขาใจเรา ทุกคนมีพ่อแม่และพ่อแม่ก็ต้องการให้ลูกตัวเองได้ดีหลังแต่งงาน เนื้อหาบทความผู้หญิงคนหนึ่ง อันฮัมดุลิลละ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับชีวิตคู่ทุกคน อินชาอัลเลาะห์